สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำบริการดีๆจาก SlipOK นะครับสำหรับการเช็คสลิปโอนเงินอัตโนมัติผ่านการทำงานของ เอ ไอ นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูการใช้เป็น WordPress Plugin นะครับสำหรับใครที่ทำเว็บไซต์ด้วย WordPress นะทุกคนก็สามารถนำบริการ SlipOK เนี่ยไปใช้งานกับเว็บไซต์ของทุกคนได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูตัวอย่างวิธีการตั้งค่านะครับผม Plugin WordPress ให้กับเว็บไซต์ของเรากันนะครับโอเคซึ่งตรงนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยทุกคนจะต้องมาสมัครใช้บริการก่อนนะครับอ่าทุกคนก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ slipok dot com นะครับแล้วก็มาในส่วนของบริการของเรานะครับแล้วเราก็มาที่ WordPress Plugin เลยนะครับผมอ่านี่นะครับซึ่งก็มาสมัครนะครับผมอ่าให้ทุกคนมาสมัครแล้วก็เลือกมาที่ธุรกิจนะครับโอเคซึ่งอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องมีการแอดไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนไปก่อนอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำให้ทุกคนดูเลยนะว่าทำยังไงบ้างนะครับโอเคก็ตรงนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยเปิดไลน์ของทุกคนขึ้นมานะแล้วก็ทำการสแกนเลยนะครับเพิ่มเพื่อนไปอ่ะจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกที่สมัครร้านนะครับผมอ่าแล้วก็เลือกแพ็กเกจนะครับโอเคซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเลือกเป็น OK Basic นะนะครับซึ่งเป็นแพ็กเกจฟรีนะครับที่ทุกคนสามารถใช้ในการเช็คสลิปได้หนึ่งร้อยสลิปต่อเดือนนะครับผมโอเคก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกไปเลยเลือก OK Basic Plan นะครับอ่านะครับผมแล้วก็มาสร้างร้านของคุณเลยนะครับโอเคนะครับผมอ่าตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้ชื่อตามนี้เลยนะแล้วก็ยอมรับข้อตกลงตามนี้นะครับแล้วก็เริ่มใช้งานเลยนะฮะอ่าโอเคนะครับทุกคนนี่นะครับซึ่งผมก็ได้อ่าสมัครนะครับเป็นแพ็กเกจ OK Basic หนึ่ง เดือนนะนี่ทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีระยะสัญญา หนึ่ง เดือนค่าบริการศูนย์บาทนะครับกำหนดรอบบิลหน้าก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับโควต้าที่เหลือก็คือหนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยรายการอ่าตามนี้เลยนะครับทีนี้ให้ทุกคนมาเริ่มสร้างแบรนด์ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วผมจะตั้งชื่อแบรนด์ตรงนี้นะก็ให้ทุกคนตั้งชื่อร้านของทุกคนนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมจะใช้เป็น Miler Web Store นะครับผมอ่าโอเคเลยนะครับแล้วก็เลือกกลุ่มธุรกิจนะครับตรงนี้ผมจะใช้เป็นธุรกิจออนไลน์แล้วกันนะครับแล้วก็ประเภทธุรกิจอันนี้ก็จะใช้เป็นเว็บไซต์บล็อกนะครับผมอ่าแล้วก็เบอร์ติดต่อร้านอันนี้ทุกคนก็ใส่เบอร์ของทุกคนไปเลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับก็ทุกคนจะเห็นว่าจะมีให้กรอกนะครับข้อมูลใช้ออกใบกำกับภาษีอันนี้ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับโอเคแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกมาที่ปุ่มเริ่มสร้างแบรนด์ได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะ อ่า นะครับ ทีนี้พอมาถึงหน้านี้เนี่ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกบัญชีธนาคารนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็น KBANK นะ กสิกรนะครับผม แล้วก็ใส่เลขบัญชีไปนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกตรงนี้นะฮะ ในส่วนของข้อมูลที่จะใช้ตรวจสอบเนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นตรวจจากเลขบัญชีแล้วก็ชื่อบัญชีธนาคารนะครับผม โอเค แล้วก็เราจะมาใส่ชื่อบัญชีภาษาไทยนะครับผม อ่ะ ผมก็จะใส่ไปเลย โอเคนะครับ แล้วก็ชื่อบัญชีภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปนะฮะ โอเค ตามนี้เลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับเลือกไปที่สร้างบัญชีได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้บัญชีมาแล้วนะครับสำหรับบัญชีธนาคารของเรานะครับ อ่ะ ทุกคนก็สามารถกดถัดไปได้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้เนี่ยเรามาสร้างสาขานะครับ ชื่อสาขาของร้านของเรานะ อันนี้ผมก็จะตั้งชื่อเป็น Miler Web Store สาขาหนึ่งนะครับผม อ่า จากนั้นเนี่ยช่องทางการตรวจสอบนะครับทุกคน ซึ่งเราจะใช้เป็น WordPress Plugin ใช่ไหมฮะ อ่ะ เราก็เลือกเป็น WordPress Plugin นะครับ ตรงนี้ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี License Code เนี่ยให้เราสามารถคัดลอกได้ด้วยนะ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะคัดลอกไว้นะครับผม ซึ่งในส่วนของ WordPress Plugin ของ SlipOK เนี่ยทุกคนสามารถใช้กับตัว Plugin Seed Confirm ได้ด้วยนะครับผม อ่ะ สำหรับใครที่ใช้ Seed Confirm ก็สามารถใช้ SlipOK ด้วยกันได้นะครับผม โอเค และทีนี้เนี่ยให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เรานะครับตั้งค่าระบบการตรวจสอบนะนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็คือจะมีส่วนต่างยอดเงินสูงสุดที่ยอมรับได้ในกรณีโอนขาดนะครับ แล้วก็ส่วนต่างยอดเงินสูงสุดที่ยอมรับได้ในกรณีโอนเกินนะ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะตั้งเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ผมจะเอาเป็นค่าเริ่มต้นแล้วกันตามนี้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็มาสร้างสาขาได้เลยนะครับทุกคน อ่า สร้างไปเลยปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดถัดไปนะฮะ อ่า โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่านี่ครับจะมาหน้านี้นะ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถชวนผู้ใช้เข้าสู่ระบบได้นะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะถัดไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ถัดไปนะฮะ อ่า นี่นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยเราได้ทำการสร้างร้านแล้วก็สาขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะ แล้วก็กดยืนยันข้อมูลเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะเลือกว่า อ่า คุณรู้จักเรามาจากไหน อ่า ผมจะใช้เป็น Facebook แล้วกันนะครับ โอเค แล้วทีนี้ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ทุกคนก็ยอมรับไป โอเค เริ่มใช้งานไปนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะไปที่เว็บไซต์ WordPress ของเรากัน เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำการติดตั้ง plugin SlipOK แล้วก็ลองทดสอบในส่วนของการตรวจสอบสลิปโอนเงินกันนะครับผม โอเคครับทุกคนทีนี้เนี่ยมาดูวิธีการติดตั้ง plugin SlipOK นะครับในเว็บไซต์ WordPress ของเรานะครับ ใครที่ใช้ WordPress เนี่ยก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ อันดับแรกก็ให้ทุกคนเนี่ยล็อกอินเข้ามาในระบบหลังบ้านของ WordPress ของเว็บไซต์ของทุกคนนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ SlipOK นะครับ ก็คือ ให้ทุกคนเลือกมาที่ WordPress Plugin ตรงนี้นะครับ ก็จะมาหน้านี้เนาะนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมาเลือกตรงนี้เลย ดาวน์โหลดวิธีการสมัคร Plugin นะครับผม อ่า คลิกมาเลย ซึ่งเราจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ อ่า มันจะมีในส่วนของ Seed Confirm Pro ด้วย ใครที่ใช้เป็น Plugin Seed Confirm Pro ก็สามารถใช้ SlipOK ร่วมกันได้นะครับผม อ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเราจะมาเลือกเป็นตัวนี้นะครับ WordPress Plugin Manual นะครับผม โอเคนะครับ อ่ะซึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีวิธีการติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำตามนี้เลยนะ แต่ว่าอันดับแรกเรามาดาวน์โหลดไฟล์นะครับในโฟลเดอร์นี้ก่อน ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผม อ่า ซึ่งตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนมาเลือกดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ โอเค ดาวน์โหลดมานะฮะ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมกลับมาที่หน้าตัวนี้นะครับ คู่มือเอกสารการติดตั้งแล้วก็ใช้งานนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดเสร็จนะ เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาก่อนนะครับผม อ่า มันจะได้เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะ ทีนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนมาทำตามขั้นตอนนี้เลย ซึ่งกลับมาที่เว็บไซต์ WordPress ของเรานะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัว plugin ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา add new plugin นะครับ โอเค ก็จะมาที่หน้านี้แล้วก็มาเลือกที่ upload plugin เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกไฟล์เลยนะครับผม อ่า ซึ่งผมก็จะเลือกเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ SlipOK WordPress plugin นะครับ โอเค แล้วก็ install now ได้เลยนะครับผม อ่า ระหว่างนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้มันทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่า plugin เนี่ยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนทาง SlipOK เนี่ยเขาจะมีฟอร์มนะครับให้เราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยกรอกข้อมูลได้นะ แต่ว่าเว็บไซต์ไหนที่มีให้ลูกค้ากรอกข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้ฟอร์มของ SlipOK ก็ได้นะครับผม ก็คือเราใช้ SlipOK เนี่ยแค่สำหรับการเช็คสลิปโอนเงินอย่างเดียวก็ได้นะครับผม ทีนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกที่ในส่วนของ Activate Plugin ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ อ่า activate เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดทุกคนมาดูที่ plugin ของเราเนี่ยนะครับผม อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่าจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะ ดับเบิลยู พี SlipOK Confirm นะครับผม โอเค ทีนี้มาดูส่วนต่อไปนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกที่ตรงนี้นะ ก็คือมันจะมีอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ มันจะเป็นตัวนี้เลย SlipOK Confirm ก็ให้ทุกคนกดคลิกเข้ามานะครับผม อ่า ซึ่งเราเนี่ยจะต้องมาทำการใส่นะครับ ในส่วนของ license key นะ เออ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ ก็หน้าเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ทำการตรวจสอบสลิปอะไรเลยใช่ไหมมันก็จะขึ้น not found ตามนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาที่ในส่วนของ settings นะครับผม ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น sandbox ก่อนนะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนใส่ license key ซึ่งไอตัว license key เนี่ยทุกคนจำได้ไหม ตอนที่ผมพาทุกคนสมัครร้าน แล้วก็มันจะมีให้เรา copy license key นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ copy เนี่ย ก็เข้าไปที่ร้านของทุกคนนะ เนี่ย ก็แก้ไขข้อมูลร้านแล้วก็เข้ามาที่ร้านนะครับ แล้วก็ไปก๊อปเอา license key มานะครับ เอามาวางที่นี่ ก็เดี๋ยวผมไปเอา license key มาก๊อปมาวางไว้ก่อนนะครับ โอเค ผมก็จะวางลงไปเลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือเราจะมีในส่วนของ fields in form นะครับ ที่เราจะสามารถติ๊กได้นะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆก็กลับมาดูที่คู่มือนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะติ๊กตามนี้เลยก็ได้นะครับทุกคน อ่า ก็เดี๋ยวผมมาติ๊กเลยนะครับ อ่า ผมก็จะติ๊กให้หมดเลย แล้วก็ติ๊กไปนะครับผม โอเค ตามนี้นะฮะ ทีนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม อ่า มันก็คือจะเป็น WooCommerce Thank you page นะครับ ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยชำระเงินเสร็จแล้วเนี่ย เราจะให้มันแสดงหน้า thank you page ของ WooCommerce ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยก็มาดูนะครับ ซึ่งเราก็ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ เปิดใช้งานฟอร์มก็คือ yes นะครับ อ่ะ ชื่อฟอร์ม confirm payment นะครับ ตำแหน่งหลังรายละเอียดธนาคาร โอเคนะครับผม แล้วก็มาด้านล่างตรงนี้นะครับ after submit นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะให้เราเซตเป็นหน้าปัจจุบันนะครับ แจ้งอีเมล อ่า แล้วก็เปลี่ยนสถานะการสั่งซื้อนะครับ โอเค ก็เราจะให้มันเปลี่ยนเป็นกำลังดำเนินการนะครับผม โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมากด save changes ไปเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าหลังจากที่ set up เสร็จแล้วเนี่ยถ้ามีลูกค้าอัปโหลดสลิปเข้ามา ระบบเนี่ยจะแสดงสลิปใน สอง ตำแหน่งก็คือ WooCommerce Order นะครับ อ่ะ ก็คือจะเป็นในส่วนตรงนี้นะครับ อ่า ซึ่งเราก็สามารถที่จะกดยืนยันอีกครั้งหรือว่า verify again เพื่อตรวจสอบอีกครั้งใต้รูปสลิปได้นะครับ กรณีที่ตรวจไม่ผ่านแล้วก็ต้องการยืนยันอีกรอบนะครับ หรือกรณีสลิปธนาคารกรุงเทพที่ต้องรออัปเดตในฐานข้อมูลประมาณ แปด นาทีนะครับผม อ่า โอเค แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ confirm logs นะครับ ก็คือเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถ export ข้อมูล เลือกช่วงเวลาที่ต้องการแล้วก็กด download export file ได้ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าทาง SlipOK เนี่ยเขาจะมีการเก็บข้อมูลให้เราตลอดไปไม่มีหายนั่นเอง ก็คือถ้าเราเนี่ยมีการส่งสลิปมาตรวจแล้วนะครับ เขาจะเก็บข้อมูลให้เราตลอดเลยนั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆนะ ในส่วนของสลิปโอนเงินธนาคารมีอายุกี่วันนะครับ อ่าก็ตามนี้เลยนะครับ กสิกรก็คือ เก้าสิบ วันนะครับ กรุงเทพ หกสิบ วัน ไทยพาณิชย์กรุงไทย ธกส สามสิบ วัน ออมสินกรุงศรี เกียรตินาคินภัทรทหารไทยธนชาติ เจ็ด วันนะครับผม โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการติดตั้งนะครับในส่วนของ Plugin เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่วนต่อไปก็เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบในการตรวจสลิปโอนเงินกันนะครับ อ่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีอีกบัญชีหนึ่งนะที่ผมจะลองทดสอบนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสั่งซื้อนะครับคอร์สนะฮะ อ่ะ ผมจะสั่งซื้อเป็นคอร์สตัวนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ add to cart ไปนะครับผม โอเค จากนั้นก็ proceed to checkout นะครับ ก็หน้านี้กรอกข้อมูลนะครับตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ผมจะกด place order เลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมาที่หน้านี้นะครับทุกคน ซึ่งหลังจากเราติดตั้งตัว plugin SlipOK เนี่ย คือเขาจะมีฟอร์มตัวเนี้ยให้เราสามารถกรอกได้นะ เพื่อยืนยันการชำระเงินนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ผมจะใส่ order detail อย่างเช่นอันนี้ อ่า เอาเป็น by P D O P H P นะครับ แล้วก็เลือกนะฮะ อ่า เป็นธนาคารกสิกรนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะลากไฟล์นะครับ slip เนี่ย อ่า เข้ามาเลยตามนี้นะฮะ แล้วก็อัปโหลด payment slip นะครับผม อ่า โอเคนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าถ้าอัปโหลดเสร็จก็จะขึ้น payment complete ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับก็แอดมินเราสามารถมาดูที่หลังบ้านได้นะ ก็คือมาที่ตัวนี้เลยนะครับ มาคลิกที่ all items นะครับผม อ่า หลังจากที่มีลูกค้าเนี่ยโอนเงินยืนยันมาเห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีสลิปนะครับเข้ามาตามนี้เลย order เห็นไหมนะครับผมอ่า slip status ก็คือ pass นะครับ เราก็สามารถ verify again ได้นะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการส่งสลิปซ้ำเนี่ยเขาก็จะแจ้งด้วยนะว่ามันมีอ่าสลิปเนี่ยถูกอัปโหลดมาแล้วนะครับผมเออแล้วก็นอกจากเราสามารถดูตรงนี้นะครับ เราสามารถมาที่ WooCommerce แล้วก็ orders ได้นะครับผมอ่าก็จะมีเหมือนกันนะครับอ่านี่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยก็จะมีข้อมูลตามนี้เลยนะครับ status ก็จะเป็น processing นะครับ slip OK อ่านี่นะฮะก็จะมีรายละเอียดแล้วก็จำนวนเงินตามนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้วเนี่ยเออว่ามันถูกต้องเราก็สามารถที่จะมาดำเนินการต่อได้นะครับอ่าก็อย่างเช่นผมอาจจะกด complete ไปอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าก็กด complete ไปเลยนะครับ โอเค นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่นะฮะทีนี้เนี่ยเรามาลองทดสอบการอัปโหลดสลิปซ้ำกันนะครับ เพราะว่าทาง SlipOK เนี่ยเขาจะมีระบบในการเช็คสลิปซ้ำด้วยนะครับอ่ะก็เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมมาสั่งซื้อคอร์สนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ใช้สลิปเดิมนะครับผมอ่า add to cart ไปนะครับโอเค แล้วก็ proceed to check out นะครับผม แล้วผมจะ place order เลยนะฮะโอเคนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมผมจะใส่ข้อมูลไปนะครับ พี เอช พี พี ดี โอ อ่าแล้วก็เลือกธนาคารนะครับ จากนั้นก็ลากสลิปโอนเงินเข้ามาปุ๊บอ่าสลิปเดิมนะครับ แล้วก็อัปโหลด payment slip นะครับผมอ่านี่นะครับ ทุกคนก็จะเห็นนะว่าถ้าเรามีการใช้สลิปเดิมนะครับ หรือว่าสลิปซ้ำเนี่ย ก็ระบบจะแจ้งแบบนี้เลยว่า payment fail สลิปซ้ำสลิปนี้เคยส่งเข้ามาในระบบเมื่อวันอังคารนะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีตามนี้เลยนะครับผมอ่านี่ฮะ ก็เนี่ยจะช่วยป้องกันเรื่องของการโอนสลิปซ้ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับทุกคนก็คืออย่างเช่นในกรณีที่มีคนโอนไปบัญชีที่ไม่ใช่บัญชีเรานะ ตรงเนี้ยก็สามารถเช็คได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็มาดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูเหมือนเดิมเลยนะครับ ซื้อคอร์สนี้นะนะครับ add to cart ไป โอเค proceed to check out นะครับ อ่า แล้วก็ place order เลย โอเค จากนั้นผมก็ใส่ order detail เหมือนเดิมนะครับ เลือกธนาคารนะครับ แต่ตรงนี้ทุกคนจะเห็นนะว่ากล่องมันมีการเลื่อนนิดนึงนะครับ เราอาจจะไปปรับ ซี เอส กันอีกทีก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับขนาดที่ทุกคนเนี่ยมีการใช้งานนะครับผม จากนั้นผมก็จะเอาสลิปนะครับ อ่ะ ตัวนี้มานะครับ โอเค ซึ่งเป็นบัญชีที่ไม่ตรงกับของผมนะ อันนี้ก็ลองมาทดสอบดูนะฮะ อัปโหลดสลิปนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะขึ้นตามนี้เลยว่า payment fail นะครับ บัญชีผู้รับไม่ตรงกับบัญชีหลักของร้านเห็นไหมนะครับ นี่ก็สามารถเช็คได้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังรวมไปถึงถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยโอนเงินมาไม่ครบ โอนเงินขาด ระบบก็จะช่วยสามารถตรวจสอบได้เช่นกัน หมดห่วงเลยนะครับผม บอกเลยว่าดีมากนะครับผม จะทำให้เราเนี่ยหมดกังวลเลยว่าลูกค้าจะโอนผิดบัญชีหรือว่าไงนะครับ เพราะว่าทาง SlipOK เนี่ยเขาก็จะมีการเช็คว่าถ้าเกิดว่าไม่ตรงกับบัญชีหลักเนี่ยก็จะไม่ให้ผ่านนั่นเองนะครับผม จากนั้นสุดท้ายนะครับก็คือจะพาทุกคนเนี่ยมาลองเช็คยอดนะครับใน ไลน์ กันนะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิด ไลน์ ขึ้นมาเลยนะครับผม แล้วก็เราจะไปนะครับที่ในส่วนของตัว OK Slip Bot นะครับ อ่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะมาที่ตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถมาดูที่ข้อมูลวันนี้นะนะครับผม อ่ะ สลิปโอนวันนี้นะครับ นี่เราก็จะเห็นว่ามีสลิปโอนเงินมานะครับ สองพันห้าร้อย บาทเห็นไหมนะครับ แล้วก็เราสามารถมาที่ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่เราสามารถดูยอดโอนรวมได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูวันเวลาเนี่ยก็สามารถเลือกตามนี้ได้เลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ โอเคนะครับผม หรือว่าเราจะดูนะฮะยอดรวมตรงนี้นะครับ สามารถดูแยกสาขาได้ในกรณีที่เรามีสาขาหลายๆสาขานะครับผม อ่า แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมมีสาขาเดียวเนาะ อ่า นะครับ แล้วก็นี่ฮะ จะมีจำนวนลูกค้าบอกด้วยประวัติสลิปทั้งหมดนะครับ อ่า จำนวนลูกค้าเก่า จำนวนลูกค้าใหม่นะครับ นี่ ยอดเงินที่ถูกต้องทั้งหมดนะครับผม โอเคนะฮะ ตามนี้เลยนะครับผม ก็ทุกคนจะเห็นนะครับว่านี่ฮะ ระบบในการเช็คสลิปโอนเงินของ SlipOK เนี่ย คือสะดวกสบายมากๆนะครับ เราสามารถนำมาใช้กับเว็บไซต์ขายของแบบนี้ก็ได้ ก็คือใครใช้ WordPress เนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าสามารถดาวน์โหลดไปติดตั้งใช้งานได้แบบง่ายมากๆ สะดวกมากๆนะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าใครเนี่ยใช้ Payment Gateway อยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เก็บค่อนข้างแพงนะ อาจจะแบบถึง สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับ สามารถลองเปลี่ยนมาใช้ระบบของ SlipOK ดูก็ได้นะครับ เพราะว่าถูกกว่ากันเยอะเลยนะครับ อยู่ที่สลิปละประมาณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทเท่านั้นนะครับทุกคน ซึ่งก็ถูกมากๆนะครับผม ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำ SlipOK Plugin ตัวนี้นะไปใช้งานกับเว็บไซต์ WordPress ของทุกคนได้นะครับผม ยังไงก็อยากจะฝากบริการดีๆแบบนี้นะครับจากทาง SlipOK นะครับ ให้ทุกคนได้ลองใช้กันดูนะครับผม โอเคครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ